สวัสดีค่ะ มิ้น ATPerformance นะคะ วันนี้จะมาแนะนำรถ Mercedes-Benz cls สองสองศูนย์ ดี ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง AMG Premium นะคะ ได้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกับทางเราไปเป็นตัว Lite Series ค่ะ ความหนา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไมครอนค่ะ รับประกัน สาม ปีค่ะ เราจะมาดูข้อมูลรถคัน Mercedes-Benz cls สองสองศูนย์ ดี กันนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นล้ออัลลอยค่ะ ของ AMG ค่ะ แบบ multi-spoke ค่ะ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว สี grey นะคะ ยางค่ะ คู่หน้า สองสี่ห้าทับสามห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ส่วนคู่หลังนะคะจะเป็น สองเจ็ดห้าทับสามสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะจะเป็น multi-beam ค่ะ แอล อี ดี ค่ะ ความส่องสว่างได้ถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรเลยค่ะ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะจะเป็น Keyless Go เปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัติค่ะ ค่ะ สามารถเปิดปิดฝาท้ายนะคะด้วยรีโมทค่ะ ค่ะ แล้วก็สามารถปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของกันชนหน้าและกันชนหลังนะคะ และชุดสเกิร์ตเป็นชุดแต่งของตัว AMG Body Style ค่ะ เดี๋ยวต่อไปมิสเตอร์บาร์เข้าไปดูภายในนะคะ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เราได้ติดตั้งตัว Piano Black ไว้หมดแล้วนะคะ ที่เป็นฟิล์มเกี่ยวกับฟิล์มกันรอยนะคะ ทั้งคอนโซลกลางหน้าจอนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ แล้วก็ส่วนตรงที่ไม่ใช่ลายไม้นะคะ เพราะว่าตรงที่เป็นลายไม้เราไม่สามารถติดฟิล์มกันรอยได้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นฟองอากาศ แล้วก็ทำให้ลายไม้มันหายไปค่ะ รายละเอียดคร่าวๆกันในรถนะคะ จะมีเบาะหนังนั่งคู่หน้าปรับด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ เบาะด้านหลังแยกพับเป็นอิสระค่ะ เป็น สี่สิบ ต่อ ยี่สิบ แล้วก็ต่อ สี่สิบ ค่ะ ระบบ Easy Pass พับเบาะด้านหลัง พวงมาลัย Multifunction แบบสปอร์ตท้ายตัดค่ะ ส่วนปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบ Touch Control ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็แนะนำรถ Mercedes-Benz cls สองสองศูนย์ ดี ไปพอสมควรแล้วนะคะ ทั้งภายนอกและภายในค่ะ ต่อไปท้ายคลิปนะคะ เราจะมีการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยของทางร้านค่ะ จะเป็นทั้งเต็มคันและภายในค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ เข้าไปดูที่เพจ Facebook นะคะ ATPerformance ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าชื่นชอบถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางเราเป็นกำลังใจให้ทางทีมช่างด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger. Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I'm onto you. Used to pay to my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger. What can I do to make you stay a little longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a little longer. You're making me stronger, making me stronger.
Stronger.